สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับภัสจังและแบรี่ในช่วง Young Review ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Better Moon Cafe นะคะ ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองแถวอ่อนนุชนั่นเอง อยู่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะ
ซึ่งร้าน Better Moon Cafe นะคะ เป็นร้านที่แบบว่าบรรยากาศดีมาก ๆ ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นร้านคาเฟ่ที่ Eco Friendly แล้วก็ Zero Waste อีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
และในบรรยากาศข้างในนะคะ ก็เป็นเบเกอรี่ค่ะทุกคน มีทั้งขนมเครื่องดื่มของกินเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
นี่ก็คือเมนูนะคะ ก็มีเมนูเยอะมากเลย มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยค่ะ
เยอะมาก ๆ เลย น่ากินไปหมดเลยนะคะทุกคนดูสิ
เราก็ได้ศึกษากันมาก่อนแล้วว่าที่นี่มีอะไรเด็ดๆบ้างหรือ signature อะไรที่ทางร้านแนะนำนะคะ ก็ทางร้านบอกมาว่าวันนี้ก็ถ้าจะแนะนำก็คือมี Butterfly Pea Honey and Lime Soda นะคะ แล้วก็ Better Moon Milk Coffee และอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับของคาวก็คือ Mini Roti Cheese Pizza นั่นเองค่ะ
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราสั่งกันเลยนะคะ
ไปสั่งกันค่ะ และที่นี่นะคะก็มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทราที่เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะคะ ทุกคนดู
ใช่ค่ะ
มีทั้งสบู่นะคะ นี่มีแชมพูด้วย ในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ไม่ผสมสารที่จะทำลายธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นมิตรต่อธรรมชาติมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างทิปนะคะ ก็คือทุกคนสามารถนำบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็มากดได้เลยนะคะ Eco friendly สุดๆเลย ไม่เป็นขยะต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ มีจำหน่ายหลอดด้วยนะคะ เป็นหลอดแบบพับได้ที่ Eco friendly ที่แบบสามารถนำมาใช้อีกรอบได้นะคะ
ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่เอาไว้ถ้าเราแบบไม่ได้เตรียมมาเราก็แบบเอาใส่พวกนี้ได้ด้วยนะคะ เอากลับบ้านเขามีผ้าเช็ดหน้าด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ <laughs> น่ารักมาก
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปรอเครื่องดื่มชั้นสองกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ไปกัน และตอนนี้อาหารและเครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะ ก็มี Butterfly Pea Honey and Lime Soda นะคะ
แล้วก็มี Better Moon Milk Coffee ค่ะ แล้วก็มีข้าวแต่นอยู่ข้างบนด้วยนะคะทุกคนดูสิ
ส่วนของทางเล่นนะคะ ตรงนี้ก็มีเป็นมินิโรตีชีสพิซซ่านั่นเองค่ะ
น่ากินมากๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Better Moon Milk Coffee กันก่อนนะคะ
ลองดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ไหนมาบรรยายให้เราฟังซิว่ามันรสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวขอคนก่อน ทุกคนไม่ไม่ขมมากเลยนะคะแบบคือภัสจังอะปกติเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟนะคะ
อือหือ
กินได้ทุกคนอร่อยมากทุกคนดูสิ ต่อไปเรามาลองข้าวแต่นกันดีกว่านะคะนี่
เป็นไง
อื
เอาเข้ากันเนาะเข้ากันด้วยกัน
ม <laughs> และอย่างที่เห็นนะคะทุกคนหลอดเขาเนี่ยไม่ใช่หลอดพลาสติก แต่ว่าใช้เป็น metal straw นะคะเป็นหลอดโลหะนั่นเอง
อือหือ
เพราะว่าเขา eco friendly ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นี่เขาก็มีขายข้างล่างเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับ Butterfly Pea Honey and Lime Soda นะคะ เรามาลองชิมกันเลยค่ะ
สีสวยมากทุกคน
ใช่ ไหนมา mix กันสิ
เป็นไงบ้างคะ
สดชื่นค่ะ กลิ่นของอัญชันเนี่ยก็แตะจมูกเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่น honey นะคะ มันก็จะแบบจางๆนิดนึงตอนท้ายหลังทานเสร็จ แล้วก็มีโซดามาเพิ่มความซ่าด้วย
มาแล้วอย่างสุดท้ายนะคะของทานเล่น เรามาลองชิมกัน นี่ทุกคน ชิ้นเล็กน่ารักมาก <laughs> มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ชีสเน้นๆนะทุกคนคือ
ใช่ มันดูเล็กนะคะ แต่ว่าแบบพอเรากัดเข้าไปเนี่ยมีเขาให้ชีสเยอะมาก
แล้วตัวแป้งเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นโรตีนะคะ ก็คือแบบว่าอร่อยกรอบอร่อยมากค่ะ
ๆใช่ใช่กรอบมาก ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอตัวไปทานของทานเล่นกันก่อนนะคะ
แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยลงไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ และวิธีการใช้สิ่งของที่เป็น eco friendly ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะสำหรับ Better Moon Cafe นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบแนวอบอุ่นอบอุ่น homey homey สามารถมานั่ง working หรือแบบมานั่งทำงานอะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็มีห้องประชุมให้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาประชุมเนี่ยก็สามารถนัดจองได้ที่นี่เลยนะคะ
ถ้าใครอยากมาร้านนี้นะคะ ก็มาง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ถ้าใครนั่งรถไฟฟ้ามานะคะ ก็สามารถลงสถานีอ่อนนุชและเดินตรงมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็หมดเวลาลงซะแล้วค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามพวกเรายังรีวิว สามารถติดตามได้ที่ Mono ยี่สิบเก้า Music Station กด สองศูนย์สอง ผ่านกล่อง สาม บี บี Giga ที วี ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย